สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาสู่ช่องกินมั่งนะครับ เราจะทานอาหารญี่ปุ่นกันนะครับอาหารญี่ปุ่นซึ่งเราสั่งมาซะตอนกี่โมงแล้วเนี่ยฮะ เออสี่ทุ่มพอดีนะครับดีที่ยังมีแกร็บฟู้ดเหลือแพนด้าฟู้ดนะครับวันนี้เราจะมาทานอะไรครับ แน่นอนครับอาหารมื้อนี้ก็ต้องเป็นปลาดิบนะครับ นี่คือปลาดิบครับ นี่เลยกล้องอยู่ไหนเนี่ยโหโฟกัสมันหน่อยสิ อ้าวโฟกัสไม่เห็นนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เออ เราก็จะกินให้ท่านชมนะครับ การกินอาหารญี่ปุ่นครับ
นี่แหละ
มันจะต้องกินกับนี่ครับวาซาบิครับ <laughs> ลองทานกับวาซาบิดูนะครับ อื้อหือ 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 โอ้โห ท่านผู้ชมครับ มันอร่อยมากครับ แต่ น้ำหูน้ำตาเราอาจจะปรินิดนึงนะครับแต่ว่า มันอร่อยจริงๆครับคราวนี้เราจะมาลองทาน สิ่งที่เราสั่งมาอีกอันหนึ่งนะครับคือต้มหัวปลาแซลมอนนะครับ นี่ครับดูนะครับชิมดูนี่ฮะ อื้อหือ แม่รสชาติญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมครับใส่มะนาวใส่ใบมะขามอร่อยกว่านี้เยอะนะครับแต่ก็เอาเถอะครับมันอร่อยจริงๆครับ คราวนี้กินอะไรต่อบ้างครับ นี่ครับ สาหร่ายครับท่านผู้ชมครับนี่ ยำสาหร่ายอ่า
แท้จริง
ลองดูนะครับ ผมปกตินะครับอยู่บ้านนอกก็กินแต่ พวก เอ่อ ยำปลากระป๋องนะฮะ หรูที่สุดแล้ววันนี้นะครับขอบคุณนะพี่น้องนะครับสั่งมาให้กินนะครับ อือหือ นึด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  อือหือ อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชมครับ อือหือพอจะบอกไหมเราสั่งจากร้านไหนมาเนี่ย แล้วอีกอย่างนึงครับอันนี้ครับยกหลบมาได้ไหมครับเนี่ย นี่เลย โฟกัสมันอาจจะหลุดหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับเพราะผมถ่ายอยู่คนเดียวนะครับ นี่คือปลาหมึกครับ อือหือ ปลาหมึก เขาเรียกปลาหมึกอะไรเบ๊
ปลาหมึกดอง
ปลาหมึกดองครับพี่น้องครับ
ปลาหมึก อาทาโกะวาซาบิ
อาทาโกะวาซาบิเราต้องเอาวาซาบิใส่ด้วยใช่ไหมครับนี่ครับ อือหือ โอ้โห ไม่ได้คน ไม่ได้คน เอาไปไม่คนกันก่อนแล้วเนี่ย ปรากฏว่า
ก็ วาซาบิจริงๆ
วาซาบินี่ครับลืมคนครับท่านผู้ชมครับ ลูกขอน้ำด้วย ด่วนเลยเร็ว เอาแก้วไปเติมน้ำด่วน ครับ ลืมคนวาซาบิครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ขอคนก่อนเถอะอ๋อ อ๋อไม่ไหวไม่ไหว อ่า อ๋อ โอ้ ใครที่เคยทานอาหารญี่ปุ่นที่มีวาซาบินะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะรู้ว่าอ้าวเฮ้ยไม่ไม่กูหายอยู่นี่ครับตกตอนไหนเนี่ยขอบคุณมากครับอืม ฮ่า อ้าวเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
ลืมลืม
เออ ทำไมกล้องมันเอียงอย่างนี้นะครับหรือว่าเราตั้งกล้องเอียง ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับ อยากทานอะไรอร่อยๆนะครับ ก็ติดตามช่องนี้มานะครับ เราเห็นเขากินออกทีวีแล้วได้ผลเราก็เลยอยากจะกินมั่งนะครับ เออ ไม่ต้องจิ้มก็ได้ครับสวัสดีครับ ปลาทูน่าอร่อยครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือแซลมอนครับ
ต้องมาอร่อยเหรอ
อร่อยจริงครับท่านผู้ชมครับ น้ำหูน้ำตาไหลครับ
กินเลย
อ๋อ กินแต่ละครั้งก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ากินอะไรต่อดีครับท่านผู้ชมครับ มันอร่อยทั้งนั้นเลย อันนี้ครับไข่นี่เขาเรียกอะไรนะครับ
ทาโกยา
ทาโกยากินะครับ โอ้โห
ถ้าคนกินปลาไหลน่ะ
ฮะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกค่ะ
เป็นทาโกยากิปลาหมึกนะครับ โฟกัสหน่อยสิครับ
ทาโกวาซาบิก็เป็นปลาหมึก
อ้าวมันไม่โฟกัสซะแล้วไม่เป็นไร กินก็แล้วกันครับ
กล้องกล้องหน้าโฟกัสไม่ได้
อือหือ อือหือ อร่อยมากครับ อร่อยจริงครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เราจะพาท่านมาทานอาหารอย่างนี้ อร่อยๆทุกวันครับ วันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นคลิปวันแรก กล้องอาจจะเอียงนิดนึงไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ไฟหรือว่ามันอาจจะมืดๆสลัวๆ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับ
วันแรกกับข้าวเต็มโต๊ะ
เต็มโต๊ะครับ
พรุ่งนี้ข้าวเกลือ
พรุ่งนี้ปลากระป๋องครับท่านผู้ชม อ่าขอจิ้มหน่อยสิ อันนี้ครับนี่คือทูน่านะครับ จิ้มกับวาซาบิแล้วนะครับ อืม อร่อย ท่านผู้ชมครับ หาสั่งมาทานกันนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดนี่ สอง สองพันแปดสิบบาท
ฮะ ทั้งหมดนี่สองพันกว่าบาทเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ดีครับ
นี่ยัง มันเต็มโต๊ะแล้วมันยังมีนู่น
ยังมีกล่องนึงนะครับกินไม่หมดครับ ที่สั่งมาเยอะไม่ใช่นะครับ เขาให้มาครับ ลำพังเราเองคงไม่มีตังค์ซื้อกินนะครับ อ่า อืมอร่อยครับ เพิ่งรู้ว่าคอนเทนต์ที่กินออกทีวีใส่จอเนี่ยมันทำง่ายครับ ทุกอย่างมันอร่อยด้วยนะครับ เกี๊ยวซ่าครับท่านผู้ชมครับ เกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่า จิ้มใส่อะไรกันเนี่ยจิ้มใส่นี้ใช่ไหม จิ้ม เออ ไอ้ไอ้ดำๆนี่เขาเรียกอะไรนะครับโชยุใช่ไหมครับ อือหือ
เนี่ย
กินจนไม่รู้จะกินอะไรนะครับท่านผู้ชมครับลากันตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า
ก็กินไปเรื่อยๆ
อ่ะกินไปเรื่อยเหรอ
เออ
เออเออโอเคโอเค
แล้วพระโอกันได้หรอ
เออกินไม่พูดแต่อ่ะตอนนี้
ได้เวลากิน
กินอย่างเดียว